Hollywood Game Night Thailand
เอาล่ะเรามากลับมาปาร์ตี้กันต่อ Hollywood Game Night Thailand นะครับ ทุกวันอาทิตย์นะครับ 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง MONO29 แห่งนี้ และตอนนี้เราก็มาที่สวนหลังบ้านของผมแล้วนะครับ ใหญ่โตมาก สบายๆกว้างขวาง เกมของเราต่อจากนี้ไปนะครับ ก็คือหูดับจับจูบ วิธีการเล่นเราเลือกมาหนึ่งคน คนนี้จะโดนปิดหู แล้วไปยืนตรงนู้น พวกเราสื่อสารกับเขา ถ้าเขาตอบถูกว่าละครเรื่องอะไร หนังเรื่องอะไร นะ ได้1คะแนน และเขาก็ต้องเอาริมฝีปากสีแดงตรงนั้น มาประทับดาราที่ซ่อนอยู่หลังม่านนี้ ให้ถูกเรื่องด้วยนะ ถ้าถูกเรื่องได้อีก1คะแนน
เนี่ยมันสองชั้นไหนจะอ่านปากไหนจะต้องให้ถูกเรื่อง
เออ
ยากสำหรับ
ละครล่าสุดที่ฉันดูคือเรื่องกระสือค่ะ คือเรื่องกระสือค่ะ
เดี๋ยว เรามาดูว่าใครซ่อนอยู่ข้างหลังครับ เปิดม่าน
ใครบ้างอ่ะใครบ้างอ่ะ
รักเดียวของเจนจีรา
โอ้ยตาย คนนี้ แหมล่อกันกลับไป 30 ปีเลย
ธัญญาแม่มดยอดยุ่ง
สบายเลยอ่ะ
เฮ้ยโอปอด้วยต้องเป็นหนังโอปอนี่ต้องเป็นหนัง
สบายเลยอ่ะ
มีโอปอ
พี่กบละครเรื่องอะไรวะ
มีปอยตีชดานะครับ คุณก้อนจักรพันธ์ด้วย เอาใครไป
พี่เป้เก่งสุดพี่เป้ยัง
ผมไปก็ได้ลอง
คุณเป้ครับเชิญ
พวกหนังเยอะ
คุณเป้ทายหนังให้ถูกแล้วหลังจากนั้นเอาปากนั้นมาประทับให้ถูกคนที่เล่นหนังเรื่องนั้นนะ พร้อม เตรียมตัว
ทำมือไม่ได้เหรอ
ห้าม
ชี้ไม่ได้ ห้ามชี้
พร้อม
พูดเลยนะ
พร้อมเริ่ม
ซันนี่เล่นเรื่องแรกซันนี่เล่นเรื่องแรก
ไม่โอ้คือหนัง
อะไรซันนี่เหรอซันนี่เหรอซันนี่เหรอ ซันนี่เหรอ
ไม่ใช่ เพื่อนสนิท
เพื่อนสนิท
เออ
เพื่อนสนิท นี่ไง
คนต่อไปคนต่อไป
ไม่ใช่ผู้ชาย
ไม่ใช่ผู้ชาย
เก่งมาก
ไม่เก่งทำปากเอาเลยขอ ให้ รวย
ขอให้รวย ขอให้รวยขอให้รวย
ฟังนะปาฏิหาริย์
ปาฏิหาริย์
เอาวนต่อ
นางแค้น
แฟนฉันแฟนฉัน
นางแค้น
ช้าง ช้าง
ใช่เป็นเครื่องบินเหมาลำ
ผ่านได้ไหมอ่ะผ่านได้ไหมอ่ะ
เหมาลำ
ข้ามได้ข้ามได้ ข้ามไป
ได้ข้ามได้ฉันเหรอคะแจ๋ว แจ๋ว
เสียว
ไปแล้วจะไปแล้ว
แจ๋ว
ซีอุย
แจ๋ว
คำเดียวคำเดียว
คำเดียวคำเดียวแจ๋ว
เปลี่ยนคนเปลี่ยนคนมา
เอามาเจ๊เจ๊
โอ๊ยตายแล้ว
ลิเก ลิเก
ลิเก
เออ
ลิเกลิเก ลิเก
ปล้นนะยะ
ปล้นนะยะ
เออปล้นนะยะ
ปล้นนะยะใคร
วะล่ะใครควรจะปล้นนะยะล่ะนะยะนะยะนะยะ
ใช่ป่ะ
เออ
ใช่ป่ะ
มา
ขังแปด
อี
อะไร พูดไม่เพราะเลยโตแล้วพูดไม่เพราะนะ พูดไม่เพราะเลยอ่ะ
ก็อี
พูดไม่เพราะ
บอกเป็นไรนะ
คือเหมือนดีเจเป้ตั้งใจแกล้งตุ๊ยตุ่ยทุกครั้งคนอื่นได้หมด
มันอั้นมันอั้นมันอั้น
เฮ้ยแต่คุณทำได้เยอะมากนะได้ไป12คะแนนนะครับผมบวกของไก่อีก10นะครับนำไปก่อน22คะแนนแล้ว
12อ่ะมะตูม
เฮ้ย
มะตูม
ทางพวกคุณบ้างแล้วใครจะเป็นคน
มะตูม
มะตูม
ไปมะตูมอ่านปาก
ได้เลยฮะ
ไป
ข้อมือพี่ไม่ใช่ข้อมือมะตูมด้วย
เรามาดูว่ามีใครบ้างเปิดม่าน
เฮ้ยถาโจอีบอย
โจอีบอย
ทุกคนเวลาใบ้อะ ตะโกนเปล่งเสียงออกมาดังๆเลยเพราะว่าเดี๋ยวมันอ่านปากลำบากอะไรใครอะไรอ่ะอะไรใครอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรใครคุย
โอเค
พร้อมพร้อมเริ่ม
เก๋า เก๋า
เก๋า เก๋า
เออ
ใครเล่นน่ะโจอีบอย
ใช่ใช่ใช่
เออ
เออเอาแล้ว
สายล่อฟ้า
สายล่อฟ้าโหน่งชาชาชา
เชียบ
ดาวพระศุกร์ ดาว
ขาว
ดาว
ดาวดาวพระศุกร์
จันดารา
ฉันทายาฉันทายา อะไรวะ
จัน
ฉัน
จัน จัน จัน
คัน
จัน
จัน
ดา
โยกดีหน้าโยก
จันจันดาราจันดาราหญิงรัฐา
โอ้ เออ หรอ
ฮะ
เออ หรอ
ตอนอะไรวะตอนอะไรวะ
ข้ามมา
เออ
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 หรอ
เออหรอ เออหรอโหน่งชาชา
เออใช่
วะ
เก่งมาก
แรด
รัก
แรด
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 แรดแรดแรด ใครวะโหน่งเหรอ
ไม่ใช่
แรด แรดหญิงรัฐาเดา
มน รัก ลูก ทุ่ง มน
อยากใส่น้ำพุ่งอะไรวะอยากใส่น้ำพุ่งอะไรวะ อะไรพุ่งอะ
ข้ามมาข้ามมา
สระว่ายน้ำ
กะหล่ำปลี
ตำน้ำพริก อะไรนะ
กะหล่ำปลี
กะหล่ำปีโจอี้บอย
จีนี่จ๋า จีนนี่
ซี
จี
โอ้โหจีนี่จ๋าโอ้ยหญิงรัฐา ยากอ่ะ
ถอดเลยถอดเลย
เสียงดังมาก
ชอบหนังเรื่องตอนมากเลยอ่ะ
แรดไปเลยนะรัก
อะไรอะไรพุ่งพุ่งอ่ะไม่ได้
มนรักลูกทุ่ง
โอ้โหพี่กิ๊ก
มนรักน้ำพุ่งอะไร
ไม่เมื่อกี้แบบพูดอะ พุ่ง ปากคือพุ่งพุ่งอ่ะ
อะไรของมันก็ไม่รู้
ทีมเขาได้ 12 ทีมคุณได้ 14 เพราะฉะนั้นทีมของพี่หอยนะครับ แล้วก็พวกคุณทั้ง 4 จะได้เงินอีก 10,000 บาทในการบริจาคมูลนิธิครับ แต่ว่าคุณทำน้ำพุ่งได้ดีมาก ชอบ ไอ้ตรงเนี้ยเปลี่ยนแปลงไปหมดเลยอันนี้อาจจะดูเบาๆ soft ๆตะโกนกัน ครั้งต่อไปเกมต่อไปที่เราเตรียมไว้ให้ต้อง action อย่างเดียวมีมัดมือข้างหน้าและ acting มัดมือข้างหลังและ acting ลองดูเลยครับดวลใบ้ไร้มือเป็นอย่างไรสักครู่เดียว
เกมหูดับจับจูบอันนี้ก็สนุกดีนะผมต้องเป็นคนที่แบบว่าปิดหูนะหูดับแล้วก็ต้องคอยอ่านปากนะฮะเพื่อนร่วมทีมเราโอ้อาไก่นี่ก็เก่งนะพี่คิมนี่ก็เก่งมาก <laughs> อาตุยเหรอเก่งเหมือนกันเก่งที่แบบว่า เอาซะผมงงไปหมดเลย <laughs> อ่านปากไม่ออกจริงเอาข้อนี้ก็เลยแพ้สิ อาตุยเนาะอาตุย